สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องปองไป ทักทาย FC สุปูสุคนนะคะช่วงเช้า 3-4 โมงเช้าของมื้อนี้นะคะพี่น้อง เย็บบนเฮ็ดหยังวะติ ตื่นเช้ามาพี่น้องญี่ปุ่นกะกิจวัตรประจำวันนะคะมื้อนี้มีการ ทำน้ำพริกปลาทู น้ำพริกปลาทูพี่น้อง คั่วน้ำพริกปลาทู น้ำพริกปลาทูคั่วแห้ง ไฟสิแห้งบ่มันคือเป็นแบบนี้ เราก็จะใส่ไฟประมาณ ไฟบ่แห้งปานใดเด้อพี่น้องค่อยๆเฮ็ดไป ค่อยๆเฮ็ดไปค่อยๆคั่วไป อันนี้เป็นไอ้ที่คั่วแล้วเด้อพี่น้องอันนี้ คั่วแล้วสีมันสิเข้มๆกว่ากันนะคะ สีมันจะออกเข้มๆกว่ากัน อันบ่ทันได้แล้วก็สีมันก็สิออกเป็ดๆหน่อยนึง การคั่วไฟอ่อนๆ พี่น้อง ขั้นตอนการคั่ว ซั่วสิแล้วซั่วสิได้เป็นพริกป่นพริกปลาทูคั่วแห้งออกมานี่ก็ลำบากอยู่เด้อพี่น้องลำบากเติบอยู่ เดี๋ยวยี่บนเทียให้เบิ่ง เขาก็สิคั่วจนมันได้ที่พุ่นเลยพี่น้อง คั่วจนมันสีมันเปลี่ยนให้ กลิ่นมันหอมพุ่นเด้ หลังจากที่เขาปรุงเรียบร้อยแล้วนะ ปรุงนี่ก็ส่วนผสมของมันก็จะมี หอมเจียวกระเทียมเจียวนะคะพริกป่น ผงปรุงรส เป็นรสดีน้ำปลา เกลือหน่อยหนึ่ง ก็ต้องใส่หลายนะคะพวกมันนี่เนาะ เพราะว่าอันนี้ปลาทูมันมีความเข้มแบบปลาแหลมปลาแหลมของมันอยู่แล้ว เขาก็จะปรุง รสดีเข้าไปหน่อย พริกป่นกระเทียมเจียวหอมเจียว คลุกเข้ากันนะคะ ขยำใส่กันคลุกใส่กันกับเนื้อปลาทูเนื้อปลาทูนี่คือเฮาเอาแต่เนื้อล้วนๆเลยเด้พี่น้อง ปลาทูนี่เฮาเอาแต่เนื้อล้วนๆ พวกหัวพวกก้างพวกหยังคือเฮาต้องเอาออกให้เบิดเลย ปรุงได้ที่แล้วความเข้มความนัวความเผ็ด กะว่าเฮาเฮ็ดแบบรสมาตรฐานละเฮาเฮ็ดเคยเฮ็ดรสนี้ รสชาติแบบนี้พอปรุงได้ที่แล้วเฮาก็ นี่ล่ะพี่น้อง เอามาตั้งไฟไฟก็บ่ต้องให้แห้ง พอประมาณ อ่อนถึงปานกลางถ้าแห้งก็ได้เนาะ ก็คั่วก็คนอยุงสิล่ะพี่น้อง ก็คั่วก็คนจนกว่ามันสิ เหลืองเปลี่ยนเป็นสีเข้มๆ กลิ่นหอมเป็นผงพุ่นแหละพี่น้อง บัดนี้เราก็จะไป ปล่อยให้มันเย็นสักก่อนนะคะ เปิดพัดลมเป่าก็ได้ หรือเราจะตั้งไว้คนให้มันเย็น แล้วเราก็จังค่อยปั้นอีกเทื่อนึงนะคะ พี่น้อง ปั้นให้ พริกให้หยังมันเข้ากันให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน เดี๋ยวเราจังค่อยทำการแพ็คถุงพี่น้อง ซีลด้วย ถุงสูญญากาศนะคะ แก่นคอรอ เกิงกิโลนี่ตอนบ่ทันได้ ซีลนี่มันก็ได้หลาย เวลาซีลเขามันก็ ปั้นเขามันก็ได้น้อยล่ะพี่น้อง เวลาเฮาไปตัดออกถืออากาศมันก็ยังฟูขึ้นมาใหม่เฮาก็จังค่อยใส่ ถุงใส่ ตู้เย็นใส่หยังไว้ ประมาณนั้น เครื่องกิโลแพ็คหนึ่ง200 บาทพี่น้องบวกค่าส่ง50 บาท ถ้าโลหนึ่งกะบวกค่าส่งกะ80 บาท เราก็จะคนไปเรื่อยๆอย่างซี้พี่น้อง คนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจิแห้งจนมันจิ เป็นผงเป็นหยังพุ่นละมันมีความเปียกความเหนียวความชื้นพุ่นละ เดี๋ยวก็จังถ้าเบิ่งขั้นตอนการแพ็คการหยังบัดนี้ เดี๋ยวยายบลสิได้เบิ่งพี่น้องกว่าสิได้เนาะบางคนก็ยังบ่ทันเห็นเด้ การเฮ็ดของยายบล ถ้าจะเฮ็ดให้เบิ่งแต่แรกๆเลยก็ตั้งแต่พุ่นแล้วขั้นตอนการแกะปลาทูพุ่นแล้วพี่น้องเอ๋ย แกะปลาทูเอาแต่เนื้อมันพุ่นแล้ว ตัวหนึ่งก็ได้แค่สองซี่ เอาก้างหัวก้างกลาง ก้างฝอยออก แล้วก็เฮาก็จังค่อยมาขยำใส่กันกับพวกหอมเจียวกระเทียมเจียวพริกป่นปรุงรสตัว เดี๋ยวขั้นตอนการ แพ็กการซีลการสั่งเดี๋ยวจังเบิ่งพี่น้องอันนี้บนขัวอันนี้ให้มันแล้วก่อน มันคือมืดแต่ละในบ้านก็ได้เปิดแฟลชเอา อันนี้ยายบลสิปั้นได้บัดนี้พี่น้องเย็นแล้วบัดนี้ เย็นแล้วสิปั้นก่อนบัดนี้ สิได้แพ็คถุงแพ็คถุงให้มันเรียบร้อย ได้ประมาณ5-6 โลนี่แหละอยู่นี่พี่น้องเอ้ยได้ซ้ำนี่แหละบ่ได้หลายมันเบานี่มันเบากะละมังใหญ่ๆนี่ก็บ่แม่นได้หลายเด้มันเบาพี่น้องเอาเดี๋ยวสิทำการปั้นก่อน
จ้าพี่น้องบัดนี้ก็อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วบัดนี้แพ็คเรียบร้อยแพ็คละครึ่งกิโลแล้วก็ส่งแล้วก็ติดสติกเกอร์เรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะ เก็บเข้ารอออเดอร์จ้า